สวัสดีครับ FCI Used Car วันนี้ผมมีรถดีๆ ราคาสบายเงินในกระเป๋า อึดถึกทนประหยัดน้ำมัน น่าใช้งานเป็นรถที่ไม่จุกจิกแม้จะเป็นรถปีต่ำนะครับผม แบรนด์จาก Toyota Toyota Vios อึดถึกทนที่สุดในโลก 1 คันก็ว่าได้ คันนี้เป็นมือเดียวป้ายแดงออกห้าง สภาพสวยๆเลย 1 ใน100นะครับผมบอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำสีบรอนซ์เงินเดิมๆจากโรงงานนะครับ สีสันสวยงามเงาฉ่ำทั้งคัน เราถอดซักถอดฟอกถอดสปา เก็บงานเก็บรายละเอียดต่างๆ ให้ครบหมดแล้ว ขัดเคลือบสีลงน้ำยาเคลือบแก้วให้แล้วเรียบร้อย เอาไปพร้อมใช้งานกันได้เลย เป็นตัว E Ivory เดิมๆจากโรงงาน ตกแต่งลายไม้เดิมจากโรงงานดิสเบรก4ล้อ เกียร์ออโต้เดิมจากโรงงานไม่เคยติดแก๊ส เครื่องยนต์ 1.5 นะครับผม วิ่งมาเพียงแค่ 270,000 กว่ากิโลกับรถ 2004 กับรถปี 2004 ถือว่าน้อยมากๆนะครับ คันนี้ได้ดิสเบรก4ล้อ ยางมิชลินทั้ง 4 เส้น ล้อแม็กเดิมจากโรงงาน ยางดอกยังหนา ยังสามารถใช้งานได้อีกหลายกิโลครับผม ภายในเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันปรับข้างไฟฟ้า เบาะกำมะหยี่เดิมจากโรงงานสภาพดีไม่ฉีกไม่ขาดสะอาดสะอ้าน ซักฟอกให้หมดแล้วนะครับ หรือซักหรือฟอกให้หมดแล้ว ตกแต่งลายไม้เดิมจากโรงงานนะครับผม จอมีเป็นจอไพโอเนียมาให้ด้วยนะครับ เป็นจอ 2 ดินติดมาให้จากเจ้าของเดิมนะครับผมนี่นะฮะพวงมาลัยเป็น power นะครับผมนี่นะฮะเป็นเกียร์ออโต้เดิมจากโรงงาน ทุกอย่างอยู่ในสภาพที่ดีสวยสมบูรณ์เอาไปใช้งานกันได้เลย ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติม ภาษีต่อให้แล้วเป็นมิถุนายน 2569 ครับผม 1 ปีเต็ม สามารถใช้งานได้สบายๆ ยาวๆเลยนะครับ โดยที่พี่ยังไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติม เบาะด้านหลังอยู่ในสภาพที่ดี รถยนต์ราคาถูกกว่าทอง 2 บาท ราคาพอๆกับโทรศัพท์ iPhone ตัวท็อปยังไงอย่างนั้นเลยนะครับผมราคาพอๆกับมอเตอร์ไซค์ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์มือ 2 บางยี่ห้อด้วยซ้ำไปนะฮะ ด้านหลังรางน้ำฝนซ้ายขวาฝากระโปรงท้ายหลุมอะไหล่ทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานไม่มีการอุดเจาะติดแก๊สแต่อย่างใดไม่มีการพ่นสีหลุมอะไหล่แต่อย่างใดยางอะไหล่อุปกรณ์ต่างๆ ทุกอย่างมีมาให้ครบครับผมรีวิวจากสินค้าจริงถ่ายด้วยความละเอียด 4K 60 frame rate นะครับผมนี่นะฮะถือว่าภาพคมชัดสมจริงแน่นอนนะฮะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนห้องเครื่อง รถสตาร์ททีเดียวติดกำลังแบตเตอรี่ดีนะครับกำลังเครื่องดีไม่อืดเลยนะฮะ สตาร์ททีเดียวติดเลยนะฮะ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะครับผมฟิล์มรอบคันยังอยู่ในสภาพที่ดีไม่เสื่อมนะครับกันแดดกัน UV ได้ดี เบ้าโช้คซ้ายเบ้าโช้คขวาคานหน้าฝากระโปรงทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานน้ำไม่ดันควันไม่ไหลสามารถขับขี่ทางไกลได้เลยครับผมนี่นะฮะ รถยนต์ปีต่ำเราขายตามสภาพ แต่เรารับประกันว่าคุณขับจากร้านเราถึงเชียงใหม่แน่นอนนะครับถ้าขับไม่ถึงเอามาคืนครับผม ใครอยู่ต่างจังหวัดไกลๆอยากมา test drive อยากมาลองขับนะครับพี่ซื้อไปพี่ขับกลับบ้านได้เลยครับผมไม่ต้องห่วงนะฮะเอาไปใช้งานนะครับดีกว่าการขับขี่มอเตอร์ไซค์ไว้ส่งลูกส่งหลานไปโรงเรียนนะครับผมไว้ให้คนเฒ่าคนแก่เอาไว้ใช้กันแดดกันฝนดีกว่าการขับขี่มอเตอร์ไซค์ลงทุนถูกกว่าทอง2 บาทได้รถยนต์คันเบลอบ้าไปกันได้ทั้ง4-5 คนนี่สบายๆเลยนะครับผมนี่นะฮะเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันให้ดูนะครับ ใครที่อยากได้ครับตัวรถก็อยู่ที่พุทธมณฑลสาย 2 กรุงเทพปริมณฑลผมส่งให้ฟรีต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเทเลอร์ ตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสาย 2 นะครับ วันนี้ผมออกมารีวิวนอกสถานที่เพราะว่าตรงที่ถ่ายกันประจำเขามีการ service พื้นที่ใกล้เคียงอยู่นะครับ มีการตัดหญ้าอยู่นะครับ เราจึงออกมาทดลองให้ดูบนถนนใหญ่แบบนี้เลยนะฮะนี่นะครับขับขี่ดีจริงๆนะครับ ศูนย์เสริญตรงหมดนะครับผมนี่นะฮะมีวิทยุมาให้ด้วยนะครับ เป็นไพโอเนียนะครับ จอแบบนี้ก็ไม่ใช่ไก่กาอาราเล่นะครับ ใส่ปลาก็ 7-8,000 บาทต้องมีนะครับผมไม่ใช่จอจีนแต่อย่างใดนะฮะใครที่อยากได้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เห็นคลิปแล้วถูกใจรีบจับรีบจองของดีๆแบบนี้ ไม่ซื้อวันนี้จะซื้อวันไหนอย่ารอโอกาสมันไม่ได้มีมาให้ท่านบ่อยๆนะครับ ถ้าถูกใจต้องรีบจับรีบจองขอบคุณครับ